เจ้าเหมียวน้อยผู้บาดเจ็บ โอ้ น่าสงสารเนาะ ตอนนี้แผลเริ่มดีขึ้นแล้ว แห้งเป็นบางส่วน ส่วนที่ลึกก็ยัง ยังมีน้ำหนองอยู่ ก็ทำความสะอาดล้างแผลให้ พี่ๆเขาก็พยายามจะมาเล่นด้วยนะนี่ พี่ๆทุกพี่ๆทุกตัวทุกพี่ทุกคนรักนะคะ พยายามจะมาเล่นด้วยแหละ เอากองฟางมาให้เขาเล่นกัน เล่นกันอย่างสนุกแล้ว เล่นกันอย่างสนุกแล้ว อืม พี่เขาอยากเล่นด้วยนะลูก เออ พี่เขารักนะเนี่ย เราอยู่ด้วยกัน สามัคคีกันเนาะ รักกันค่ะ พี่ๆ อย่ากลัวน้องนะคะ เล่นกับน้องดีๆเนอะ อืม ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย มาเล่นกับน้องหน่อย พาน้องเล่นหน่อยเร็ว พาน้องเล่นหน่อยเร็ว มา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  เร็ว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  มาเล่นกันเล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบ <laughs> เล่นกันดีจังเลย อ่า เล่นกันเร็ว เล่นซ่อนแอบนะ ใครแอบแล้วนะ ใครแอบในกองฟางละ โอ้ย เจ้าพุ่มพวงเหรอ พุ่มพวงเล่นกับน้องเหรอ เล่นซ่อนแอบกับน้องเหรอ โอ้ น้องก็ร้องเจ็บแผลอยู่ เดินไม่สะดวก อ่ะเล่นกับน้องหน่อยเร็ว เล่นกับน้องหน่อยเร็ว ขึ้นไป เล่นกับน้องเร็ว พาน้องเล่นด้วยนะคะ พาน้องเล่นด้วยนะครับ เล่นกับน้องดีๆนะครับ อืม น้องสาวนะ น้องสาวเล็ก น้องสาวเล็ก บาดเจ็บด้วย เล่นกับน้องดีๆนะครับ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับผู้ใจบุญทุกคนทุกท่าน ที่เมตตา ส่งยา ส่งอาหารพร้อมกับส่ง ปัจจัยมาให้เป็นค่ารักษากับน้องๆแมว ซื้อหยูกซื้อยาพาไปหาหมอ เพื่อรักษาน้องแมวผู้พิ ผู้พิการขา ขาเจ็บ ตอนนี้ขา แผลเริ่มดีขึ้นแต่ว่า ขายังเดินไม่สะดวก น่าจะตึงอยู่ ยังตึงอยู่ ก็รอสักระยะหนึ่งก็คงจะดีขึ้น ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ สมในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ